เออกี่เจอเออเสียชีวิตเจอ
ปใน ดูมดูรี
โน
เสียชีวิตเนาะ
เสียชีวิตเจอ
เจปลา
มวยมวยเลกี้
ตัวนี้ท่านได้เสียอยู่นี้ปล่อยได้นะ
ปลาครับทุกท่าน
มันบ่เสียดอกอีตัวหัน
ปลาบูอ๋อปลากด
ปล่อยได้นะ
อีตัวหันมันบ่เสียดอกโอ้งามอ่ะเจ๊ก็สอนดิ
พุดเอาแยกเขาหาตั้งนั่นก่อนที่ตะกึ
เรียกไหมพุทธ
สอนดิ
ปลาซิวอ้าวล่ะเนาะ
เออ
มีแต่ปลาซิวอ้าวกับปลาขับคลอง นี่ปลาในปลาธรรมชาตินะปลากดแยกของปลากดนะปลาเสื่อมแยกของปลาเสื่อมใช่ไหม
ปลาบัวสนใจไหมคะ
ปลาบูไม่สนใจ
ทำไมเราอ้าวปล่อยจุบคอหน่อย
จะแยก
สนใจไหมคะ
นี่ปลากดนะครับ
โอ้ยปลาบัว
โอ้ปลากด อันนี้ปลาเสื่อมพี่น้องปลาเสื่อม อันนี้ปลาใน
ปลานี่ ปลานี่แยกของหามันเนาะ
โอ้ ฝ่ามือกูเด้
ปลาซิวอ่าวนี่เนาะ
อืมปลาซิเอา นี่ปลาปลาปลาปากเนาะ
ใส่ปลาซิว
โอ้ยเขาเขากินปลาปากคอยเขาจองปลาปาก
พูดอ่ะ
สิปากกระเดิด
หมอ
ตัวไหน
ฮะ
นี่ปลาสลิดปลาสลิดนะเนี่ย ไม่ใช่ปลากระเดิดนะ
ปลาสลิดดิ
ปลาสลิด อันนี้ปลาสูดโอ้มันกินปลาน้อย
อันนี้ก็ปลาปาก
อืม
ปอปลาสลิดเลยนี่
อืมปลาสลิด โอ้ปลาพี่น้องปลาซิวอ่าวไหมอันนี้ปลากดไหมพี่น้องปลาธรรมชาติเด้อครับ เด้อ
ปลาสิเยง
ที่จะกลัวที่สุดปลาซิเยงใช่ไหม
ปลาซิวอ่าวนี่ใส่กับต่างหากบ่
แมน
เนาะ
ผู้เชื่อปลาซิวอ้าวไปเลยเลือกได้ตักเลย
กินน้ำกันเลย
เหรอ
จ้ามันมันยาก
เอาแต่จัน
น้ำกันเลย
เลือกแต่ปลาขาวใหญ่
บ่เอาแต่จันโอเค
เออ
เลยแต่ปลาขาวใหญ่ออกวะ
โอเค
เออฮิโนะพุด
อืม
ที่
เออเอา
เลือกแต่ปลาสะแยงแต่หากไผใดเท่าใดก็ตามมันปลาซิว
ปลาสะแยงปลากด
เออ
ข้านเลือกมันนาน
เออเอาแต่จัน
เอ้าปลากดกับปลาสะแยงอยู่น้ำกันเหรอ
ฮะ
ใส่เบิดละหนูนี่
บอกพี่น้อง คุคุบรอนะนางปลาเสื่อมใส่ตัวนี้นาง
แยกอ่ะ
อ๋อเหรอ
ปลาเสื่อมใส่ดี
โอ้หาหาใหม่ก็เด้อบ่แม่นหยัง
เอาปลาซีเยงเวียดามะ
สะแยง
ตะกอง
สะแยงกองไว้นอก อันนี้อะสะแยงสะแยงใส่นี่เอาไป
กล้องเหรอ สะแยง
บ่แม่นนะเอามือเขี่ยน่ะบ่ได้
บ่ได้แล้ว
เออ
ไปดอนเนาะไว้สะแยง
มันคือปลาเดี๋ยวมันจะเน่า
แยงดอกเนาะเด้อ
อืม
สโวแต่สบักทะเนตก็เกิดลวดหนึ่งก็ยังติด
อืม
เอา
เออ
ธรรมดาเด้
ใช้ปรากฏไว้ใส่
ปรากฏไว้ในนั่นแหละ โอเค
เออไว้ดีไปสะกดดูฮะ
ปรากฏนี่
ปลาสิได้หัน
ฮะ
ได้ไหม
นี่เดี๋ยวเขาไปสนี่สนี่เหรอ
ปลาเสื่อมเจ้ากล้องไว้นี่ก่อน
ใส่ ปลาเสื่อมปลาเสื่อม
เออ
แยกต่างหาก
อันนี้ปลาเสื่อมอันนี้
เออปลาเสื่อมมาไปกลางนี่นะอ่ะแคน
เอาปลาเสื่อม ปลาเสื่อมไว้นี่นี่พี่น้องปลาเสื่อมพี่น้อง
ปลาขาวแล้วเอาใบนี้
บรรยากาศเด้อครับเด้อ
เออ
เออ
เออเกาะสนี่แยกต่างหาก
ป่าธรรมศาสตร์เด้อ
เออนะ
กดเด็กกระหานเอียรีบ่เนาะ
จากโลนี้ห้าสิบโลบ่ไปใส่ใช่ปะ
อืม
อยู่
ห้าสิบโลห้าเจ็ดสิบโลนี่บ่ไปใส่เลยพี่น้อง
อืม
โอเคเลย
ปลาดูหันจะซิบเจอหัน
ใช่ปลาโดสิบโลละ
บ่จักล่ะ
ปลาดปลาซิวอาว
สิบสิบกว่าอีก
จักใส่ผ้าสีแยงเด้อ
ปลาดปลาโอ้ตัวนี้มีปลาสลิด
โบปลาสลิดเอ้าคือมีปลาสลิดวะ
ปลาสลิดได้สามตัวนะ
นี่นะ
สมมุตินี่บ่ไปปลาสลิด
รุ่นนี้รุ่นนี้ปนกับกันเลยใช่ไหมรุ่นนี้ปนเลยใช่ไหม
สไงคือกับปลาสลิด ปลาปลาขาว
หน้า
น้ำ
ใหญ่ๆเอา
มันที่นี่
ก่อนนี่นะ กินแล้วต้องเปิดเถอะ
แยกแต่รุ่นนี้หรอวะใหญ่ซ้ำนี่หรอวะแยกออกหรอวะใหญ่ซ้ำนี่แยกออก
เออ
แน่ตัว
ปรากฏพี่น้องปรากฏ
ก็สิคัดอันนี้เด้อปลาขาวนี่เด้อ
โอ้ยหัวเรื่องมัดเลย
ปรากฏ นี่ปรากฏ
ไปในบ่รอดบ่
มันก็
ตายหมดนะ
เออไปยืน
ปลาในนี่
โอ้ยไปเจอเจอทำไมไอ้เสียน
นึ่งเอานะ
นุตลบาบาท
ไม่หยัง
ปลาในคอยหักเว้าซื่อๆปลาเต็มสระคือสิสิเลี้ยง
เออเออเออ
ไม่หยัง
โอ้มันซิดบ่
แบกกันบ่ปาดขับของ
โอ้โกโกโอ้โธ่คอยย่านไหมรุ่นนี้
ผสมแท็กซี่และปากกระป๋องปัก
บ้าอาบุญปากได้
เจ็บ
อากาศมันโลกปัดบุนุ่งงี้มัน
อตีต่ำจะอัน อตีต่ำจะอันอันไปบุญปากเด้อ
รีบเกรอากาศปัด
แย่หมดแฮงเอามือแย่หมดแฮงไง
เออ
โปอันนั้นเนาะนิ่งเนาะปลาปลาเด้อเด้ออากิหลายเนาะปลา
หึ ไปซิวอ้าว
ปลาซิวอ้าว
มีแต่ปลาน้อย
หันมา
อุ้ย
ดำเนาะคือเงียบแต่ดำ
คุณเอ้ย
มีแต่ปลาน้อย
เด้อเนาะตอนเนาะ
ไอ้กินจกไข่มด
เออ
ปลาอะไร
ไปเสื่อม
โอ้ยโอ้ยโอ๊ย
เออปลาเสื่อมแกงใส่ไข่มดแกงใส่ผักหวาน
ลมสาวเลย เฮ้ยปะตองดิ
ตอนลูกเรือ
ปลาตองน้ำกันเลย
เหรอ
แยกก็ได้เลยเนี่ยก้นก้นอันเนี้ยไปแยกดู
แยกยัง
ปลาตองปลา
เด็กปะตอง
ที่ไม่ได้แยกเลยตักเลยนะ
บ่
อื้อหือปลาเด้อพี่น้อง โทรศัพท์ไผ
เคยเห็นบ่ปลา
โอ้ ย อีมาดามและกี่
มาลงทะเบียนเลย
ทะเบียนหยัง
ทะเบียนผู้ปลูกไม้ผล เนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่
เอ้ยกว่าก็ลงจ้ะ
เนี่ย
เขาจะมีงบประมาณให้
ลงเลยกว่าก็ได้
มือถือโลกน้ำมัน
เขาจะได้สิบคน
เออ
เออ
โอ้ที่ก็จะประชุมหันบอก
เออเออเออ
อืม
เออฮัลโหล
พี่น้องปลา
ประพงบ่อยู่ได
แล้วยังบ่มาแต่ค่อยโทรแต่ค่อย
อยู่ใกล้ปะนง ปะพงไม่อยู่
โทรสิบเทื่อยังบ่รับอยู่นี่
เฮ็ดหยัง มาแล้วเมื่อเจ้า
บ่ได้แล้วบ่มี
บ่ได้แล้ว
เนี่ย
แล้ว
ก็จะเอาขึ้นแล้วทาเมื่อวานนี่
ครับป่าทุกท่าน เบิ่งพี่น้องป่าครับพี่น้อง
ร้อยห้าเหมือนเดิมร้อยห้าเหมือน
เออ
ขอบคุณทุกท่านนะ
เดิม
ร้อยห้าตุ้ย
ครับขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ร้อยห้าตุ้ยเออ
ใครจะได้หมักพริกอะ
ใครอยากได้